ห้า สิ่งที่คนประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะนิยมไม่ทำกันนะครับ ในวิดีโอนี้แอดป๊อกจะพูดถึง ห้า สิ่งที่คนประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะเลี่ยงกันครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้และก้าวหน้าต่อไปอย่างมั่นคง ข้อที่หนึ่งครับ ไม่ปล่อยให้ความกลัวใดๆ มาหยุดพวกเขาไว้ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับมักจะเผชิญหน้ากับความกลัว และสามารถก้าวข้ามมันไปได้ ข้อที่สองพวกเขาเนี่ยมักจะไม่โทษคนอื่นครับ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับจะเน้นการรับผิดชอบตัวเอง และมักจะหาทางแก้ไขปัญหาอยู่เสมอๆ ข้อที่สามครับ พวกเขาไม่เคยที่จะหยุดเรียนรู้ครับ คนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยพวกเขามักจะเปิดรับความรู้ใหม่ๆเข้ามาตลอดอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเองครับ ข้อที่สี่ครับ ไม่เน้นทำงานตามอารมณ์ แม้ในวันที่ไม่พร้อมนะครับ พวกเขาก็ยังจะลงมือทำงานอย่างมีวินัยครับต่อเนื่อง และข้อที่ห้าครับ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คนที่ประสบความสำเร็จส่วนมากนะครับ พวกเขาเนี่ยมักจะโฟกัสเรื่องของความสำเร็จของตัวเอง และไม่เสียเวลามองคนอื่นครับ นี่แหละครับคือ ห้า สิ่งที่คนสำเร็จเนี่ยมักจะหลีกเลี่ยง เพื่อเติบโตต่อไปในทิศทางที่ถูกต้อง ก็ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดบุ๊กมาร์กไว้ หรือติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆแบบนี้